สวัสดีครับ วันนี้จะมาหมักปุ๋ย ชีวภาพนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ จากใบไม้นะครับ จากใบไม้หรือเศษวัสดุเศษ ผักสวนครัวนะครับ ที่เราไม่ใช้แล้วนะครับเอามาหมักเป็นปุ๋ยนะครับ แต่ที่นี้เราจะมาหมัก ด้วยวิธีใหม่นะครับ ปกติแล้วก็หลังจากที่เราได้เศษอาหารมาอย่างนี้เราก็มาผสมกับ มูลสัตว์แล้วก็กองไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ แต่นี่เราจะเปลี่ยนวิธีใหม่ นั่นก็คือ เราก็คัด วัตถุดิบก่อนอันดับแรกนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับเราใช้ใบแคนะครับ ซึ่งเป็นพืชตระกูลถั่ว หรือจะเป็นพวกใบฉำฉาก็ได้นะครับ นี่คัดมาเป็นใบฉำฉาผสมกับใบต้นแค แล้วก็หยวกกล้วยนะครับ เพิ่มความชื้นนะครับ เสร็จแล้วก่อนอื่นเราก็ต้อง ผสมกับน้ำหมักด้วยนะครับ น้ำหมักที่ผสมนี้ก็คือเราผสมด้วยน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ หรือฉี่ไส้เดือนนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อป้องกัน การหมักด้วยวิธีนี้นะครับ มันจะทำให้เกิดไรนะครับ ไรตัวเล็กๆ เป็นที่น่ารำคาญนะครับ นั่นก็คือเราจะใส่ ตัวนี้ไปด้วยนะครับ ตัวนี้นอกจากจะเป็น ตัวป้องกันแล้วยังเป็น ปุ๋ยไปในตัวด้วยนะครับเขามีสารอาหารอยู่ในนี้เยอะนะครับ สารอาหารพืชอยู่ในน้ำส้มควันไม้นี้ มากกว่า300ชนิดนะครับ อันนี้ก็เราก็ผสมไปด้วยผสมกับ ฉี่ไส้เดือนนะครับ ผสมเข้าไปในนี้แล้วอันนี้ก็คือผสมแล้วนะครับคลุกเคล้าไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันไรนะครับ แล้วก็นอกจากไรแล้วยังป้องกันตัวด้วงด้วยนะครับ แมลง ด้วง เดี๋ยวให้ดูตัวด้วงนะครับ เนี่ยตัวด้วงที่จะเกิดในกองปุ๋ยนะครับ แล้วก็มันจะทำให้เกิดแมลง ซึ่งจะทำลายพืชเราในอนาคตด้วยนะครับ เพราะนั้น วิธีก็คือ เราจะใส่น้ำส้มควันไม้ไปด้วย ในอาหารนะครับ พอเราใส่น้ำส้มควันไม้ไปแล้ว คลุกเคล้ากับฉี่ไส้เดือนแล้วเราก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ นะ ทีนี้เราจะหมักด้วยวิธีใหม่ที่ว่านี้ก็คือเราไม่หมักทิ้งไว้เฉยๆนะครับ เราจะมีตัวช่วยก็คือ เราจะเอาสิ่งมีชีวิตนะครับ มาช่วยย่อยนะครับ สิ่งมีชีวิต ที่จะใช้ในวันนี้ก็คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ อันนี้ก็คือ ไส้เดือนนะครับไส้เดือนพันธุ์ AF นะครับ AF นี่เขามีความสามารถในการย่อยสลายใบไม้ ไวมากนะครับ นะปกติคนที่เขาเลี้ยงไส้เดือนทั่วไปเขาก็แค่ เอาไส้เดือนเนี่ยไปเลี้ยงกับขี้วัวนะครับ ขี้วัวมาแช่น้ำแล้วก็เลี้ยงธรรมดา ทำอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ก็จะได้ปุ๋ยออกมาในอีกคุณภาพหนึ่งนะครับ ก็จะได้แค่ว่า มีสารอาหารแค่จากขี้วัวอย่างเดียวนะครับ นะทีนี้เราก็เลยมา จะทำยังไง ให้ปุ๋ยที่ได้จากการหมักของเรามีประสิทธิภาพสามารถไปปลูกพืชได้กับพืชทุกชนิดนะครับ อันนี้ก็คือทดลองมาแล้วนะครับเมื่อก่อนเราก็ใช้แค่ว่าไส้เดือนเลี้ยงกับขี้วัว ปรากฏว่าปุ๋ยที่ออกมามันก็มีประสิทธิภาพ ระดับหนึ่งนะครับไม่สามารถจะไปปลูกกับพืชได้ทุกชนิดนะครับบางชนิดที่ว่าต้องการปุ๋ยเยอะๆก็ไม่สามารถปลูกได้นะครับ อันนี้ก็เลยมาพัฒนา วิธีการหมักปุ๋ย ด้วยการใช้ไส้เดือนนะครับ นะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมผัก หรือเตรียมวัตถุดิบสำหรับหมักปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้วหมักด้วยน้ำหมักแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมกะละมังนะ เตรียมกะละมัง อย่างนี้นะครับประมาณ15วันเขาก็ย่อยสลายเสร็จแล้วนะครับ ย่อยสลายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เขาย่อยสลายเสร็จแล้วหน้าตาของปุ๋ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นะ เราเตรียมกะละมังเรียบร้อยแล้วนะเราก็ใส่ ผัก ที่เราจะทำเป็นปุ๋ยนะครับนะผักนี่เน้นอย่างหนึ่งนะครับควรจะคัด ผักที่มีคุณภาพก็ยิ่งดีหรือถ้าไม่มีก็ได้ทุกชนิดนะครับพืชผักทุกชนิดทำได้นะครับ แต่ถ้าผสมด้วยใบที่พืชตระกูลถั่วไปด้วย นะ เขาก็ปุ๋ยที่ออกมาก็จะเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพสูงนะครับมีไนโตรเจนสูงเหมาะสำหรับการปลูกพืชได้ทุกชนิดนะครับ เราใส่ วัตถุดิบ มาที่เราจะหมักเป็นปุ๋ยนะครับประมาณ1 ใน 3ของกะละมังนะครับ1 ใน 3กะละมัง ใส่ประมาณนี้ นะ1 ใน 3กะละมังเพราะว่าใส่มากเกินไป การย่อยสลายก็จะใช้เวลานานนะครับ นะ ข้อสำคัญก็คือก่อนที่จะมาทำนี้นะครับเราต้องผสมน้ำหมักนะครับ น้ำหมักที่ใช้นี่ก็คือ มูลไส้เดือนน้ำหมักมูลไส้เดือนแล้วก็ น้ำส้มควันไม้ผสมกันเรียบร้อยแล้ว นะเพื่อป้องน้ำหมักมูลไส้เดือนนี่ก็คือเป็นการกระตุ้น ให้ไส้เดือนเขาเวลาเขามาสัมผัสแล้วเขาได้กลิ่นนะครับเขาจะเริ่มทำงานอย่างไวเลยนะครับ นะไม่งั้นไส้เดือนเขาจะรอ ใบไม้พวกนี้ให้เน่าก่อนนะครับเขาถึงจะกินแต่ถ้าเราใส่ ฉี่ไส้เดือนลงไปด้วยนะครับเขาจะเริ่มทำงานเลยนะครับ นะหลังจากเราใส่ วัตถุดิบที่จะทำเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาพระเอกลงเลยนะครับ นั่นก็คือตัวไส้เดือน แต่ตัวไส้เดือนนี่ เราต้องเอามาพร้อมกับ bedding นะครับ bedding ก็คือตัว ที่อยู่ของเขาครับ อย่างเช่นดินอย่างเงี้ย ต้องเอามาพร้อมกับดินนะครับ เอาตัวไส้เดือน เฉยๆมาไม่ได้นะครับเงี้ยเราจะเอาตัวอย่างนี้แล้วมาวางอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ตายนะครับ นะเราต้องเอามาพร้อมกับ bedding เลย กระมังนี้ใช้ประมาณตัวไส้เดือนประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ รวม bedding แล้วก็ประมาณสัก2กิโล นะเฉพาะ bedding น่าจะประมาณกิโลครึ่งนะครับ นะ ก็คือ กะประมาณ วัตถุดิบพืชผักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตัวไส้เดือนพร้อมกับ bedding อีกครึ่งหนึ่งนะครับนะให้มันเข้า คนละครึ่ง หลังจากได้แล้วก็ เอาตัวไส้เดือนพร้อมกับ bedding นี้วางข้างบนเลยนะครับ นะ วางข้างบนในกระมังผัก วางงี้นะครับ ให้เขาอยู่ข้างบนนะครับ นะ โดยธรรมชาติของไส้เดือนสายพันธุ์นี้นะครับโดยเฉพาะพันธุ์ AF นะครับธรรมชาติของเขานะครับ เขาจะ กินข้างล่างนะครับ อาหารเขาจะอยู่ข้างล่าง เขาจะกินข้างล่างแล้วก็มาถ่ายไปข้างบนนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาอาหาร ที่เราจะให้เขากินไว้ข้างล่างไปกองไว้ข้างล่างนะครับเสร็จแล้วก็ เอาตัวไส้เดือนพร้อมกับ bedding นะ มาไว้ข้างบน อย่างนี้นะครับ มาวางข้างบนนี้แล้วก็ เกลี่ยให้มันเสมอ นะเดี๋ยวเขาก็ลงไปเองนะครับ เขาก็จะอยู่ข้างบนนี่แหละ เขากินข้างล่างเสร็จแล้วก็จะมาถ่ายไปข้างบนนะครับ นะทำแค่นี้ แค่นี้อีก15วันเราก็จะได้ปุ๋ยคุณภาพเยี่ยมนะครับสามารถเอาไปปลูกผักได้ทุกชนิดนะครับ นะนี้ก็คือวิธีการ หมักปุ๋ยชีวภาพ นะ ไวนะครับ อย่างไวเลยนะครับเสร็จแล้วก็ได้คุณภาพอย่างดีแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปกับกองกับอะไรทุกอย่างเลยนะครับทำแค่นี้ก็เสร็จพิธีแล้วครับเก็บ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าให้แห้งนะครับ ทางที่ดีก็คือเอาไว้ในที่ ร่ม นะครับ คลุมด้วยตะข่ายอะไรก็ยิ่งดีนะครับเพราะมันจะมีนก มีอะไรมารบกวนด้วยมีแมลงมารบกวนด้วย อย่างเช่น พวกนกพวกหนูอย่างเงี้ยเขาชอบมากินนะครับ แล้วก็มาคอยสังเกตความชื้นเท่านั้นถ้าเกิดแห้งก็พรมน้ำให้เขานะครับอย่าให้แห้งเพราะว่าโดยธรรมชาติของไส้เดือนนี่ก็คือเขาต้องการความชื้นนะครับ ให้มันชุ่มอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ เนี่ยตอนนี้เขาก็ลงไปข้างล่างแล้วครับนั่นนี่ หลังจาก อย่างนี้ทำได้แค่นี้แล้วก็เก็บได้แล้วครับนี่ เอาไปใส่เอาไปวางเป็นชั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ปุ๋ย คุณภาพสูงมาใช้งานนะครับเดี๋ยวให้ดูปุ๋ย ที่ผ่านการ อันนี้ก็คือผ่าน การหมักมาได้ ประมาณ15วันนะครับอันนี้ก็คือร่อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดูหน้าตาของปุ๋ยเขานะครับ ออกมา จะออกเป็นสีค่อนข้างดำเข้มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ขี้วัวอย่างเดียวนะครับ ขี้วัวเลี้ยง ทำที่เขาเลี้ยงกันทั่วไปนะครับ เขาจะออกมาเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะเขาก็มีคุณภาพดีระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสารอาหารเขามีปริมาณจำกัดนะครับ ไม่สามารถปลูกพืชที่ต้องการสารอาหารสูงๆได้นะครับ นะนี่ก็คือ การหมักปุ๋ยด้วยใช้ น้องไส้เดือนเป็นตัวช่วยนะครับ นะ หมักเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้15วันก็ แล้วก็เอามูลไส้เดือนไปร่อน นะพอร่อนได้อันนี้มาปุ๊บเขาก็จะเหลือส่วน หนึ่งนะครับส่วนที่เอามาทำแบบเมื่อกี้เขาจะเป็นทั้งตัวแล้วก็กากที่เหลือ แล้วก็มาทำกะละมังใหม่แบบนี้ครับหมุนไปเรื่อยๆ นะนี่ก็คือเป็นการ หมักดินใบไม้นะครับ โดยไม่ต้องใช้เวลานานโดยธรรมชาติถ้าเราหมักไว้ทิ้งไว้อย่างน้อยก็ประมาณ3เดือนนะครับ นะ3เดือนแล้วก็ถึงจะได้ปุ๋ยมาใช้งาน ถ้าทำแบบนี้นะครับ15วัน ได้เลย ร่อนเสร็จแล้วก็จะได้ปุ๋ยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นะ อันนี้ก็คือเอาเคล็ดลับดีๆในการผลิต ปุ๋ยใบไม้นะจากไส้เดือน เอาไส้เดือนเป็นตัวช่วยนะครับ นะพิษ จากการเลี้ยงไส้เดือนปกติแล้วก็มา ทำเป็นการ หมักปุ๋ย โดยให้ไส้เดือนเป็นตัวย่อยนะครับเพราะว่าความไปอ่านเจอก็คือความสามารถของไส้เดือนพันธุ์ AF เนี่ย เขามีความสามารถในการย่อยใบไม้สูงมากนะครับ ข้อเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรายิ่งต้องการไวนะครับเราก็ทำให้นี้อันนี้ให้ป่นนะครับ เอาบดให้ละเอียดเลยนะครับยิ่งไวเลยนะครับอาจจะ7วันก็น่าจะใช้งานได้เลย นะถ้า บดละเอียดนะครับแต่อันนี้เราไม่รีบร้อนอะไร นะแค่เอาหยาบๆอย่างนี้แหละใส่แล้วก็ให้เขากินแบบธรรมชาติเลย นะ โอเคครับอันนี้ก็คือวิธีการ หมักปุ๋ยใบไม้นะครับ โดยใช้ตัวช่วย นะ ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากนะครับ ให้ตัวช่วยเป็นตัวทำงาน ให้เรานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่รักเกษตรอินทรีย์ นะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับน่าจะมีประโยชน์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ